รู้ไหมครับ น้ำยาหม้อน้ำมีความสำคัญต่อรถมาก เพราะจะช่วยลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ได้ วันนี้จะมาบอกน้ำ หก ชนิด ที่ห้ามเติมลงในหม้อน้ำของรถโดยเด็ดขาดนะครับ หนึ่ง น้ำบาดาล เพราะว่าน้ำบาดาลจะมีแร่ธาตุอยู่เยอะมาก จะทำให้แร่ธาตุนั้นสะสม จนกลายเป็นคราบตะกันติดอยู่ในหม้อน้ำได้นะครับ สอง น้ำกลั่น แม้ว่าน้ำกลั่นจะเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่มีค่า พี เอช เท่ากับ เจ็ด แต่ตัวน้ำกลั่นเองสามารถจับตัวกับคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู ได้ง่ายมาก ซึ่งจะทำให้กลายเป็นกรดแล้วสามารถกัดกร่อนชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ได้นะครับ สาม น้ำอัดลม เพราะว่าน้ำอัดลมจะมีฤทธิ์เป็นกรด จะทำให้เกิดการกัดกร่อนชิ้นส่วนได้ สี่ น้ำแข็ง เพราะน้ำแข็งมันจะยัดไม่เข้าช่องหม้อน้ำ ถ้ามันยัดเข้ามันจะไม่ใช่น้ำแข็ง ห้า น้ำตา เพราะเราไม่ควรเสียใจจนต้องเสียน้ำตามากมายให้กับหม้อน้ำขนาดนั้น หก น้ำใจ ไม่ควรเติมลงในหม้อน้ำโดยเด็ดขาด เพราะแค่มีน้ำใจในการกดหัวใจ กดติดตามยังไม่มีกันเลย หมดกำลังใจในการทำคลิปสนุกๆแล้วนะครับ